คุณกำลังฟังรายการคลื่นเสียงหลากสีมอบสาระดีมีเพลงเพราะกับสวท.ตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์
ช่วงรอบรั้วทั่วไทย
เอาละค่ะในช่วงของรอบรั้วทั่วไทยนะคะวันนี้ก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกันกับเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 มาฝากกันถึงแม้ว่าในช่วงนี้นะคะสถานการณ์อาจจะไม่ได้รุนแรงมากเท่ากับปี 64 ที่ผ่านมาแต่สำหรับผู้ประกันตนนะคะใครที่เป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 ค่ะยังอาจจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องทั้งเรื่องของการเจ็บป่วยด้วยโรคโควิด -19 การตกงานการว่างงานนะคะดังนั้นเพื่อให้ทุกคนใช้สิทธิประกันสังคมที่มีอยู่ได้อย่างเต็มที่ดังนั้นลองมาดูกันนะคะว่าแต่ละมาตราเนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือหรือว่าได้รับเงินเยียวยาที่เกี่ยวข้องกับโควิด -19 อย่างไรกันบ้างในปีนี้นะคะผู้ประกันตนเอาผู้ประกันตนในมาตรา 33 ก่อนก็คือพนักงานมนุษย์เงินเดือนนี่แหละค่ะหรือว่าลูกจ้างเอกชนที่ทำงานกับนายจ้างอยู่ในสถานประกอบการซึ่งทั้งนายจ้างลูกจ้างจะส่งเงินสมทบเดือนละ 5% ของค่าจ้างสูงสุดไม่เกิน750 บาทนะคะส่วนผู้ประกันตนในมาตรา 39 ค่ะก็คือพนักงานลูกจ้างเอกชนที่เคยเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 โดยจ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า 12 เดือนแต่ว่าปัจจุบันลาออกจากงานแล้วไม่ได้ทำงานประจำแล้วแล้วก็สมัครใจเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 39 เพื่อรักษาสิทธิประกันสังคมภายใน 6 เดือนหลังจากที่ลาออกก็คือคนที่เคยอยู่ในประกันสังคมในมาตรา 33 มาก่อนแล้วก็ลาออกจากงานแต่ว่ายังคงส่งเงินประกันสังคมต่อก็คือจะอยู่ในมาตรา 39 นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือผู้ประกันตนในมาตรา 40 ค่ะคือคนที่ทำอาชีพอิสระทั่วไปเป็นแรงงานนอกระบบพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรช่างก่อสร้างวินมอเตอร์ไซค์ฟรีแลนซ์อะไรต่างๆพวกนี้นะคะที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 แล้วก็มาตรา 39 แต่ว่าสมัครใจที่จะเป็นผู้ประกันตนเพื่อรับสิทธิต่างๆนั่นเองนะคะทีนี้สำหรับผู้ประกันตนในมาตรา 33 หรือว่ามนุษย์เงินเดือนทั่วไปมีสิทธิก็คือ 1 รักษาโควิดฟรีค่ะตามสิทธิประกันสังคมก็คือต้องรักษาตัวในสถานพยาบาลที่ทำประกันสังคมไว้เท่านั้นจึงจะไม่เสียค่ารักษาแต่ถ้าเกิดว่าไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่นจะต้องจ่ายเงินเองเนื่องจากกระทรวงสาธารณสุขเตรียมประกาศปลดโควิด -19 ออกจากสิทธิ์ UCEP นะคะหรือว่ากรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินรักษาฟรีทุกโรงพยาบาลออกตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 65 เป็นต้นไป อันที่2ก็คือสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนเข็ม3นะคะที่เป็นวัคซีนบูสเตอร์ตามจุดที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดไว้กว่า30จุดในกรุงเทพมหานครและพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญอีก10จังหวัดก็คือที่สงขลาชลบุรีระยองฉะเชิงเทราสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการแล้วก็พระนครศรีอยุธยาค่ะ อย่างที่3ก็คือเงินทดแทนการขาดรายได้ในกรณีป่วยด้วยโควิด -19 นะคะ ซึ่งผู้ประกันตนในมาตรา 33 ถ้าเกิดว่าป่วยด้วยโควิดและใช้สิทธิลาป่วยกับนายจ้างเกิน 30 วันต่อปีแต่ยังต้องหยุดพักรักษาตัวจากโควิด -19 ต่อนะคะเกินวันลาป่วยที่มีอยู่ซึ่งตรงนี้สามารถยื่นขอรับเงินทดแทนการขาดรายได้จากประกันสังคมได้นับตั้งแต่วันที่ 31 ของการลาป่วยเป็นต้นไปนะคะ 4 ก็คือการว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัยค่ะซึ่งคนที่จะมีสิทธิ์นี้นะคะก็คือจะต้องเป็นผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมไม่น้อยกว่า 6 เดือนภายใน 15 เดือนก่อนการว่างงานหรือถูกรัฐสั่งให้กักตัวหากส่งเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือนจะไม่สามารถรับเงินชดเชยนี้ได้นะคะแล้วก็ลูกจ้างจะต้องไม่ได้รับค่าจ้างใดๆจากนายจ้างตลอดระยะเวลาที่กักตัวหรือปิดกิจการชั่วคราวถ้าหากนายจ้างจ่ายค่าจ้างให้บางส่วนหรือทั้งหมดตามปกติจะไม่สามารถขอรับเงินชดเชยจากประกันสังคมในส่วนนี้ได้นะคะอย่างที่5ก็คือกรณีลาออกเองหรือว่าสิ้นสุดสัญญาจ้างค่ะถ้าเกิดว่าลาออกตั้งแต่1มีนา63จนถึง28กุมภาพันธ์65ที่ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะคะจะได้รับเงิน 45% ของค่าจ้างรายวันแต่ไม่เกิน90วันค่ะดังนั้นจะได้รับเงินสูงสุดไม่เกินเดือนละ 6,750 บาทนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือลาออกตั้งแต่1มีนาคม 2565 เป็นต้นไปจะได้รับเงินชดเชยในอัตราเดิมก็คือ 30% ของค่าจ้างรายวันแต่ไม่เกิน90วันดังนั้นจะได้รับเงินสูงสุดไม่เกิน 4,500 บาทต่อเดือนนะคะกรณีถูกเลิกจ้างค่ะถ้าเกิดว่าถูกเลิกจ้างวันที่1มีนาคม63ถึง28กุมภาพันธ์65จะได้รับเงิน 70% ของค่าจ้างรายวันแต่ไม่เกิน200วันก็เท่ากับว่าจะได้รับเงินสูงสุดไม่เกินเดือนละ 10,500 บาทหรืออีกอย่างหนึ่งกรณีเลิกจ้างตั้งแต่วันที่1มีนาคม65เป็นต้นไปจะได้รับเงินชดเชยในอัตราเดิมก็คือ 50% ของค่าจ้างรายวันไม่เกิน180วันนะคะดังนั้นจะได้รับเงินสูงสุดไม่เกินเดือนละ 7,500 บาทค่ะแล้วก็ผู้ประกันตนในมาตรา 39 นะคะจะได้รับสิทธิ์การรักษาโควิดฟรีการได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ในกรณีป่วยด้วยโควิดนะคะคือจะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้อันเนื่องมาจากการเจ็บป่วยและต้องหยุดงานตามคำสั่งของแพทย์ในอัตรา 50% ของค่าจ้างหรือว่าวันละ 80 บาทโดยได้รับครั้งละไม่เกิน 90 วันปีละไม่เกิน 180 วันยกเว้นโรคเรื้อรังจะได้รับไม่เกิน 365 วันนะคะ ส่วนในสิทธิประกันสังคมมาตรา 40 ค่ะ ก็จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีป่วยโควิด -19 ซึ่งจะต้องมีเงื่อนไขก็คือต้องส่งเงินสมทบ 3 เดือนภายในระยะเวลา 4 เดือน ก่อนที่จะเจ็บป่วย แล้วก็ลดส่งเงินสมทบประกันสังคมนะคะ โดยจะมีทางเลือกคือเดิมจ่าย 70 บาท ลดเหลือ 42 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 2 ก็คือเดิมจ่าย 100 บาท ลดเหลือ 60 บาทต่อเดือน และทางเลือกที่ 3 ก็คือเดิม 300 บาท ลดเหลือ 180 บาทต่อเดือนนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับสิทธิของคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมค่ะ ตามมาตรา 33 39 แล้วก็มาตรา 40 นะคะ ที่ได้รับผลกระทบในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นั่นเองค่ะ